อันนี้ก็เป็นการตั้งใบตัดนะใบตัดมีดแบตเตอรี่นะให้ดูก็คือตัวนี้จะเป็นหนึ่งชิ้นนะ ตัวนี้คือใบมีดใบบน ใบบนนี่ใบล่างเวลาตั้งนะถอดออกมาจะเป็นถอดอย่างนี้แผ่นชิ้น นี่ประกบหลังแล้วก็มีแผ่นชิม แผ่นชิปตัวเนี้ยมองเห็นไหม มันมีซ้อนกันหลายแผ่น ถ้าเราจะตั้งให้แน่นขึ้นเราก็ดึงออกแผ่นหนึ่งอย่างเงี้ยรู้หนึ่งเด้อหยิบมาแผ่นหนึ่ง เนี่ยถอดออกแผ่นหนึ่งเนี่ยถอดเนี้ยแผ่นหนึ่งออกไปมันก็จะกดหลังได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิม แล้วก็ล็อกน็อต มันก็จะกดหลังได้แน่นขึ้นใบมีดเช็คไงคือมันจะไม่ขยับเนี่ยตรงเนี้ยซูมมาใกล้เนี่ย ซูมมาใกล้เนี่ยความขยับมันต้องขยับ ต้องแน่นอย่างเงี้ยต้องแน่นอย่างนี้นะเนี่ยต้องแน่นหรือว่าง่ายคือแค่ใบคัตเตอร์พอแทรกได้แค่นี้เนี่ยใบนี้ก็ได้ครับบางคนก็ผมก็จะใช้ใบนี้อย่างเงี้ยใบเนี้ยแทรกเข้าไปแค่นี้เนี่ย พอใส่ได้แค่เนี้ย ถือว่าการตั้งใบมีดถือว่าโอเคได้ชิดพอแล้วไม่ฝืดเกินไปอย่างเงี้ยพอใช้ได้อย่างเงี้ย มันจะตัดข้าวเข้าถ้ามันห่างเผยอมากกว่านี้ ข้าวมันจะตัดไม่เข้านะฮะเงี้ยประมาณนี้ใช้ได้อ่ะโอเคก็อันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำวิธีการตั้งใบมีดใบตัดนะครับกรณีที่เกิดขึ้นเกิดไงคือข้าวมันชอบพันคอชอบม้วนติดคอเนี่ย หรือไม่ก็ตัดข้าวแล้วเนี่ยแทนที่จะตัดเป็นหน้ากระดานแหว่งซ้ายแหว่งขวาแหว่งกลางมั่งเนี่ยมันเกิดจากใบมีดไม่คมก็ตั้งใบมีดถ้าเกิดตั้งสุดแล้วไม่ไหวก็โทรมาสั่งได้นะครับใบมีดนะใบเท่าไหร่ก็ถามแอดมินนะแล้วกันนะวันนี้แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย